เธอร้อนมากหน่อยบุษกรลงรูปคู่เคนธีรเดชสวีทหวานที่ฮอกไกโดทำเอาแฟนคลับฟินกันทั่วหน้าเมื่อนักแสดงสาวหน่อยบุษกรโพสต์ภาพคู่กับสามีสุดหล่อเคนธีรเดชขณะไปเที่ยวพักผ่อนที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นงานนี้บอกเลยว่าแม้แดดจะแรงจนหน่อยบุษกรต้องบ่นว่าเธอร้อนมากแต่ความหวานของทั้งคู่กลับพุ่งปรี๊ดชนิดที่อุณหภูมิความรักไม่มีลดลงเลย ในภาพที่โพสต์ลงอินสตาแกรมนั้นหน่อย เคนมาในลุควัยรุ่นสุดชิคแต่งตัวน่ารักเข้ากันสุดๆดูแล้ว เหมือนคู่รักที่เพิ่งเริ่มเดทกันใหม่ๆไม่มีผิดแถมบรรยากาศที่ฮอกไกโด ก็ยิ่งทำให้ภาพดูอบอุ่นและโรแมนติกมากยิ่งขึ้น แม้จะแต่งงานกันมานานและมีโซ่คล้องใจถึงสองหนุ่มน้องคุณ น้องจุนแต่ความรักของคู่นี้ก็ยังคงเสมอต้นเสมอปลายมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่เสมอการไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันในครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการตอกย้ำว่าความรักของเคน หน่อยยังคงสดใสและลงตัวสุดๆงานนี้ต้องรอลุ้นว่าทริปฮอกไกโด ของทั้งคู่จะมีภาพหวานๆออกมาให้ชมอีกเยอะแค่ไหนเธอร้อนมากหน่อยบุษกรลงรูปคู่เคนธีรเดชสวีทหวานที่ฮอกไกโด